ผักเสียนงามงามพี่น้องจ้า โอ้เก็บผักเสียนเกิน ยกคางห้วยนี่ ขึ้นก้อนหมู หลายคักคุณ น่าเก็บยากพี่น้อง โอ้ยงามคักอีเมียข่อยเออ อือพูดอ่ะ โอ้ยแหงงามพุ่นอ่ะ อือ ผักยัง เก็บได้ก็เอาอยู่นั่นนี่ อือพุ่นน่ะแหงเอาบ่ได้มันอยู่ห้วยพี่น้องย่านตกห้วยอึบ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  อือ อือ มันยังบ่ขึ้นเป็นก้านพี่น้อง มันเป็นเบี้ยอยู่เนาะ พุ่นน่ะหลายคัก น่ะมีแต่ผักเสียนพี่น้องเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่อุ้ยขึ้นตัดเอาเลย นี่ กออ่อนๆนี่ พุ่นน่ะแม่นเบิดพี่น้อง มันเป็นกออยู่ พอที่เขาไปคั่นส้มนี่พี่น้องจ้านี่ แสดงว่าพวกนี้เพิ่นเกิดก้อนหมูนี่เนาะ อืมผักเสียนนี่ งามคักคุณ คั่นส้มก็น่าพี่น้องอือ อ่อนๆอยู่เลยเนาะ หาตะขึ้น พุ่นน่ะ โอ้ยเป็นลำเพีย นี่แหละกำลังดีพุ่นน่ะหลายคักคุณพี่น้อง อืม เพิ่นอยู่น้ำค้างห้วยเนาะ อืม เพิ่นถือแดดเพิ่นละขึ้นน่ะต้น โอ้ยหอมกินผักเสียนมาละหิวข้าวยายเม่ละหิวข้าวแล้วพี่น้องมาเด้อมาเก็บผักเสียนน้ำกันพี่น้อง ผักเสี้ยนผักเสี้ยน เก็บสุแนวผักผักยังกินได้เก็บเบิด เก็บกองไว้ เด็ดต้องเด็ดเที่ยเดียวรถเนาะพี่น้อง อืม ไปขั้นส้มพี่น้องจ้า อุ๊ อุ๊ เอาไปขั้นส้มขั้นส้ม อยู่ข้างห้วยพุ่นนะ โอ้ยงามคักอยู่ทางใต้พุ่นแฮ่งงามพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นนะ เขียวๆแม่นเบิด ตัดตัดตัดเอาเลย เป็นกอกอนี่ อืม ผักเสี้ยนฝรั่ง จักหน่อยออกมือตัวอยากหักโป๊ะโป๊ะพุ่นละ ตอนนี้มันหัวแต่สิออกนี่เนาะ ก่อนมาพอมันก่อสูงน่ะ นี่แหละ ยังบ่เหนียว อืม เดี๋ยวเก็บกองไว้ยังมาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอากอที่ว่ามันสิ ว่าเอาได้พุ่นพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น อืม โอ้สวยงาม แต่จะเก็บยากแน่จักหน่อยพี่น้องเพิ่นอยู่ข้างห้วย มืนลงไปกระตกห้วยตับโลดแล้วยายเม่ ปอมแปมปอมแปมอยู่ผู้เดียวพุ่นแล้วนี่ ยังหนาว เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็แดดอยู่ โอ้ยพุ่นนะ งามคักงามแน่ อืม อืม อืมเก็บยากเติบอยู่เดิพี่น้องเพราะคนอยู่ข้างห้วยอืม อืม ขั้นสมพี่น้องจ้า อืม กองไว้ อืม อืม จักผักอยู่ไสจักคนเก็บอยู่อันมีดอยู่ไสติ อืมพี่น้องเห็นบ่เหลือเอา อืมพุ่นน่ะ โอ้ยหลายโพดพุ่น เขียวจวนหวนอยู่พุ่น มันเอายากอีแม่ข่อย เพิ่นอยู่แต่ฟังห้วย หาเอาหมูมาอีก อืมเขาได้ตั้งหลายพี่น้องจ้าคุณ ผักอันนี้ข่อยก็ได้คุณ งามผักนี่ ผักอันนั้น ผักอัน เฮ้ยวินเตอร์เคส <laughs> สิเว้าก็เว้าบ่ออกให้แม่เอ้ย ข่อยจะเอาไปคั่นส้มกินพี่น้องจ้านี่ นี่ ข่อยสิตัดเอาใบ แก่ๆเพิ่นออกนี่ลิเอาจังซี่ นี่ ลิจักหน่อยก่อน ว่าสิไปหาเก็บตื้มกันอีกพี่น้องอันหลายๆจังซี่ เป็นขั้นสมยุบลงยุบลงก็ได้หน่อยๆของดอกนี่นะ นี่ เพิ่นหัวแต่สิออกอันต้นน้อยๆนึงยังบ่เป็นลำเดียวเนาะ นี่แหละจังบ่แก่จังบ่เก็บอันจังบ่ติดฟัน นี่ เพิ่นอยู่แต่ฟังห้วยเด้นี่พี่น้องเพิ่นละงามเพิ่นละออก รอบ่ได้แล้วเห็นแล้วก็เก็บโลดแล้วไปคั่นส้มกิน ไปล้างแช่น้ำนี่ดิ น้ำเกลือไว้เขาก็ขึ้นคั่นส้ม พุ่นนะ พุ่นนะ งามคักพี่น้องจ้า ส้มผักเสียนได้กินแล้ว เป็นหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้นะมื้อนี้หนาว แล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนอยู่หั่นอืม ไปคั่นพอดีเหรอพี่น้องเนี่ย เขาก็รีเอาใบแก่เพิ่นออกจังซี่เนี่ย ใบนั้นนี่เพิ่นหัวตะออกเนาะก็บ่ทันได้แก่หลายดอกน้อยๆนึงนี่ นี่ อืม ก็สินั่งริมแล้วก็เราก็สิพาไปหาหมู่มาอีกพี่น้องจ้ะ นี่ นั่นหลายลิเติบหลายเติบอยู่เด้นี่นะซั่วสิแล้วจ้ะ หาตื้อคนอีกพี่น้องต้นหนึง ผักกาดนี่น้ำก่อนพี่น้องจ้ะ เก็บทุกผักที่กินได้ผักเสียนก็ได้เก็บ ผักกาดก็เก็บนี่ ตื้มกันพี่น้องจะนั่นเป็น ไปขยำขยำเช็ดส้มแล้วอันอันยำลงแล้วก็ยุบลงนี่น้อยๆนี่นะผักเสียนนั่น อืม อืม บ่ได้ใส่ได้หลาย หาหมูไม้ตื้มกันอีก พุ่นลงไปทั้งพุ่นละห้วยทั้งพุ่นมานี่อืม อืมย่างลงไปน้ำกันพี่น้องพุ่น เห็นงามงาม พุ่น พุ่นน่ะงามคือหยังเนี่ยอุ้ยแต่ฟังห้วยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นกอเป็นกออยู่นี่สิเอาบ่ได้พี่น้อง กอได้เอาได้ก็เอาอยู่ใกล้นี่แหละเนาะ อืม อืม ได้ทั้งผักเสียนได้ทั้งผัก วินเตอร์เคสอืมมันกำลังขึ้นพี่น้องจ้า ป้าดคืองามแท้กอนี่ งามสำหรับยายเม่ได้นี่กอนี่ อืม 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 ไปรีบอัน ใบแก่ๆมันออกเอา อืม อืมไปรีบใบแก่ออก อืมกอหนึ่ง อืมโอ้ยได้แต่ยอด อืมเก็บเอาจังซี่ล่ะบัดนี้ อืม ได้แต่ยอดคนงามอยู่เด้เนาะ <laughs> งามงามงาม อืม ได้แต่ยอดเพิ่น อืมก่อน เก็บมันแต่ฟังเพราะนั้นเก็บยากนี่พี่น้องบ่คือไปเก็บอยู่น้ำอันป่าน้ำดง อืม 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 เดี๋ยวก็ไปลิ ใบแก่มันออก มามื้อนี้ได้เทิงผักเสี้ยนไปคั่นส้ม พุ่นน่ะกอนี่งามคักพี่น้องจ้า อุ้ย งามงามกอนี่ ตัดเลย ดอกมันสีสีเหลืองๆนี่พี่น้องอันนี้ก็เคยเว้าแล้วนะเนาะเอาสู่ฟังหลายเที่ยแล้วล่ะอือ มันอยู่เลิก ดินทราย ดึงมาวันนี้ อืม โอ้ยงามคุณกอนี่ กอนี้สวยงามมากเลยพี่น้องจ๋า งามกอนี่ อันนี้ผักติ้วฝรั่งนี่นี่พี่น้องนี่นี่ ผักติ้วฝรั่งนี่ นี่ขอบุเก็บเพิ่นดอกนี่งามอยู่ ก็สิ เอาแต่ผักนี่ รอเจ้าออกดอกจากงามแล้วเจ้าสิออกดอก <laughs> งามคักงามเนี่ย เขียวจนหวนอยู่เว้ย ได้มาแล้วก็เก็บรถผักยังกินได้เนาะพี่น้องจ๋าบ่ต้องเรียกเพิ่นดอก อืม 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 งามคักพี่น้องขอลิใบแก้เพิ่นออกก่อน สวยงามตามธรรมชาติ ย่างขึ้นขึ้นน้ำสายห่วยไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องคนละย่างไปเรื่อยๆไปตื่มกันจักหน่อย มันกอนี่เด้อบัดนี้ มันกอนี่เด้อพี่น้อง เพิ่น โอ้ยมา พุ่นน่ะ เดี๋ยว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  อืมพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะมันสิเอาได้พุ่น พุ่นน่ะ มันอยู่ขีดดินทรายเนาะพี่น้องโอ้โอ้ตกน้ำ <laughs> มีดสิตกน้ำ เดี๋ยว ขวดเอาสิ ไปฟังหวยเนาะพี่น้องเนี่ย ขวดเอามันจะได้ยอดเพิ่น ตัดเลยบาดทีนี้ นี่ ตัดเลย อืม จะได้ซ้ำใด อืม โอ้ยยอดมันแม่พี่น้องมึงดูพุ่นนะ มันอยู่เลิกเนาะขี้ดินถมเพิ่นนะมันหยังดอกก็สิได้ยากนี่นะเพิ่น อืม มือเฮ้ยปั่นหัวกระเทียมมาโลด โอ้โหนะเก็บออกก่อน อ่อนๆอยู่ดินี่พี่น้องจ้านี่ พูดนะ มันอยู่ในอันนี้เนาะพุ่นนะยอดอ่อนนะ เสียดายเก็บออกก่อนมันอ่อนอยู่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดดีๆก่อน อ่อนเก็บเอาเบิดละเออเสียดาย เบิ่งก่อนี่น้ำมันพี่น้องจ้าสองก่อ พุ่นก่อหนึ่ง ได้บ่ อืม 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 ขวดเอาพุ่นนะ อัน อ่อนๆนี่พี่น้องนี่อีหยังถมเพิ่นซื่อๆขีดตะฟังห้วยเนาะ ก็ต้องขวดเอาบ่ขวดบ่ได้บัดทีนี้ ตัดดูบัดนี้ อืม อืม พุ่นน่ะ โอ้ยอ่อนๆอยู่พี่น้องจ๋า ลุกขึ้นมาพุ่นโอ้ย อืม พอแล้วล่ะสิได้ได้แล้วล่ะพุ่นอืม พุ่นน่ะงามคัก พุ่นน่ะ งามโพดงามโพ เดี๋ยวข้อยสิเก็บเอาทีละน้อยละน้อยเอาสองกอนี้ก็คือสิพอละมุงส่งนี่ กอหนึ่ง อืม อืม อันเป็นขี้อันขี้ดินโน่นจังซี่นะพี่น้องมันทับลงมาไหลทับลงมาเนาะพุ่นน่ะ มันมันก็เลย อยู่สูงเอออยู่อันนั้นเลิกต้นอันเงาพุ่นน่ะนะ เขาก็สิค่อยเก็บทีละน้อยบัดนี้พี่น้องเก็บเอาอ่อนๆเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะ งามคัก งามงามก่อนนี่แหม ฟังห้วยนี่พี่น้องน้ำไหลจอกๆพุ่นนะ พุ่นพุ่นน่ะกอหนึ่ง กอนี้ก่อน อืม พุ่น เรียกอ่อนๆเพิ่นนี่พุ่นน่ะ ขาวจนหวนโอ้ย อืม สองกอสามกอนี่โอ้พอละสองกอนก็พอละ อึ๊บ สิได้บ่ก่อนั่นมันอยู่ห้วยคักแท้ โอ้คือบ่พุ่น ปล่อยเพิ่นซะเนาะมันอยู่ห้วยคักโพดเดี๋ยวก็ตก เออ ผักเสี้ยนก็มี ตื่มก่อนก่อนพี่น้อง นี่ผักเสี้ยนก็สิเอาไปตื้มก่อน ขั้นสม นี่ล่ะกำลังพอดีกินพี่น้อง อืม เอาก่อน เก็บทุกผักที่กินได้ อืม คาดามิน หลาย มาสิพ่อเห็นสิเอาคือเก่า ได้มาแล้วเอาโลดเนาะพี่น้อง ผักฟรีดอก อ่อนๆนะสิ ตัดแล้วจังเปิดกล้องสู่เบิ่ง <laughs> คาดามินสิไปรีอยู่บ้านเอาพี่น้องอ่อนๆก็สิเอานะ อ่อนอยู่เนาะ อืม ก่อนหนึ่ง ถ้ามันรอถ้ามาเก็บเพิ่น เป็นใบเอ้ยเป็นต้นใหญ่ๆก็ได้อยู่พี่น้องอีกโดน <laughs> นั่นได้กิน อืม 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 เราก็ไปลิ ใบแก่ๆเพิ่นออกเลยพี่น้องจ้านี่ นี่ อืม ก็จังก็เคยเฮ็ดน่ะเขาก็ลิแล้วล่ะวะ นี่ลิเอาใบอ่อนๆเพิ่นว่านี่ ได้หลายเติบพี่น้องพุ่นนะได้มาหลายเติบ เอาสิล่างนี่ สวยงาม ผัก วินเตอร์เครส อันนี้ก็แม่นผักอันนั้น ผักอัน เสี้ยนฝรั่งเขาก็สิคั้นส้มพี่น้องผักเสี้ยนฝรั่ง ได้หลายเติบจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พ้อกันคลิปหน้าจ้า